สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่มะนาวสวัสดีครับผม สวัสดีครับ เนี่ยแคปแบ็กสวัสดีครับ ต้นข้าว สวัสดีเพื่อน อ่า อืม Hi สวัสดีครับพี่ทีมสวัสดีค่ะ Hi นอนได้แล้ว เดี๋ยวผมไปนอนครับพี่มะนาวประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมดูหนังก่อน ผมต้องดูหนังครับผมดูหนัง พักผ่อน Hi Hello fans Say hi to me พี่ทีม Say hi สวัสดีครับ Hello team Who are you um Who are you Live Instagram Hi สวัสดีลูกที่น่ารักและหล่อ Thank you ได้ยินคำว่าเพื่อนแล้วมันเจ็บ โอเค แล้วอยากได้ยินคำว่าอะไรครับ How are you um I'm fine so happy and you นอนดึกนะเราเดี๋ยวเถอะ ครับผมเดี๋ยวผมก็ไปนอนแล้วพี่มะนาว Do you remember me? Yes. Um Nadia Nadia hello. Just went to work. Do you often go to the gym? Because I can't fit the photo behind you. Mm. Hello baby hello Q Hola Cosmoso สวัสดีค่ะ พี่ขุนพล เฮ้ยขุนพลไหนวะ คุณทานข้าวหรือยัง Yes I eaten. Did you eat water? What? Oh water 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 สวัสดีครับ พี่ต้น รีวิวก๋วยเตี๋ยวไก่หน้ามอหน่อยครับ โอ้ สุดยอด บอกเลยว่าของของจริง วันนี้จะดูหนังอะไรอืม บัตฟี่ บัตฟี่อืมฮอสตา ฉันจะไปนอนแล้ว ฝันดีนะคะ ฝันดีครับ พี่มะนาว คิดถึงน้องทีม คิดถึงเหมือนกันครับพี่ต้น พี่พูดได้กี่ภาษาครับ พูดได้สองภาษา ไทยกับลาว อาหารเย็นกินอะไรอ่ะ งาดำกับขนมปัง แล้วก็ไข่ตุ๋น คุณโพสต์อีกครั้งได้ไหมโอเค ผมได้เจอพี่ทีมที่มอเลย three two one โอเค I'm doing my homework but you I got bored so this to watch your life in Okay I understand K A I C K M โอเค พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อทีมครับ Team Tatchanon Hello Kim Mali How are you? I'm fine. So happy. So tired. Which country do you live in? Nonthaburi? I'm from Nicaragua. Hello. Welcome to Thailand. Shadow Go. Hello น้องทีม Hello. Cute. Thank you. หล่อมาก Thank you. How was your day? Um, I'm fine. So tired. Hi พี่ทีม How are you? Miss you so much. Much Nicaragua. Hello. What's that photo behind you? Um, what's that behind you? Photo. Um, oh my gosh. I know translate. I am sorry. Hi จีอาโมคิดถึงเรียกไปแต่งหน้าหน่อย ต้องถามพี่เอกแล้วครับ ถ้าจะเรียกไปแต่งหน้า Hi ทีม Ti amo แคปแบ็กเมื่อวานคุณไปซ้อมมวยหรือเปล่า ฉันซ้อมมวยที่บ้านที่นนทบุรี วันพรุ่งนี้ฉันน่าจะไปซ้อมมวยที่ลุมพินี แล้วก็ทำอ่า vlog YouTube boxing vlog YouTube boxing ให้ทีม Tatchanon ทีม Official Lina Hello Hello my baby love No see long time วันนี้คุณออกกำลังกายหรือยัง Yes ฉันออกแล้วแคปแบ็กฉันออกกำลังกายแล้วอืมเราถ่ายสตอรี่กับพี่ทีมที่มาลัยครับโอเคครับผมไว้เจอกันครับ Say hello Indonesia พี่พี่ทีมอินโดนีเซียอ่า Selamat malam เป็นแฟนอินโด Selamat malam ย่าสบายดีไหม Yes I'm fine so tired ดีครับรอยยิ้มน่ารักมากครับ ขอบคุณครับรอยยิ้มน่ารักมาก เกณฑ์การเต้นบันเก็ตพี่ทีม การเต้นบันเก็ตพี่ทีม Have you eaten? um I eaten dinner. Hola แฟนๆ Gupo I love baby.
โอ้ my heart พี่น่ารักมากค่ะ ขอบคุณครับ It's okay พี่ทีมอ่ะโอเค Why you so cute? สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเอ่มชื่ออะไรวะเชมิน มิน เออ น่าจะต้องเรียกพี่ พี่มิน I love it when you take my name so sweetly. Must can sing. I remember you. ฉันคิดถึงคุณเซมเซมคิดถึงคุณ Miss you. เขาถามว่าในรูปข้างหลังคือใคร อ๋อเขียน back. Thank you so much. Behind you ฮะ Behind you อ่ะทัชนนท์น้องทีม น้องทีมทัชนนท์นะนะโอเคเป็นแฟนอืมโอเค น่ารักครับ ขอบคุณครับ Getting from Kolkata. I love you so much team. Thank you. สวัสดีครับพี่ยอดสวัสดีครับ Love you from Hong Kong. Love you. Same same. อ่ะ no no filter, no filter, filter, filter. อ่าโอเค Hi, how are you? I'm fine, so happy. Take care of yourself. Okay, thank you. Himali Belharu เกนการเต้งบันเก็ตการเต้งบันเก็ต I love you, baby. ชอบมาเลเซียไหม Yes ฉันชอบมาก มาเลเซีย เซกามอสทาพิส Mabuhay แฟนฟิลิปปินส์ Maybe team, can you say Aku Cinta Indonesia fan Semanket Semanket Aku Cinta Indonesia fans Semanket อ่าโอเคอืมสวัสดีครับมีสวัสดีครับสวัสดีครับมีโอ้โหมาเช้ามากเลยเดี๋ยวดีครับสวัสดีครับอินโดรอคอยวิดีโอมวยไทยโอเค น่าจะ อี พี ที่ เจ็ดแปด Boxing อี พี เจ็ดแปด รอคอยวิดีโอมวยไทย โอเค Oh my god. Hi team, how are you? You are very cute. I'm your fans in Brazil. Kiss. Hope you are well and healthy. Thank you so much. Healthy. อ่ะ สวัสดีครับครูบอบ Team pose for photo. อ่ะ โอเคอืมคุณจะไปตัดผมเมื่อไหร่อืมฉันเพิ่งตัดผมมาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษา ฉันเพิ่งตัดผมมา ฉันน่าจะไม่ตัดผมแล้ว Oh my god, so cute. น่ารักมาก Can you please do this พี่ทีม Can you do this? Maybe team, can you say Indonesia fans Apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? Hi. Um Apa kabar? Te curioso. That photo of you back day team. Hmm. Oh, no filter. Um, my god. Okay. Filter. Them. Oh my, no, no, no. เห็นไหม โอเค Oh, Bunny love. Hello. Handsome, cute and sweet. Thank you so much. Setina Jenon. Oh my god, you comment so amazing. น่ารักมาก Apa kabar? สบายดีไหมอ๋อโอเคทัชอืมทัชนนทีม Official Lina โอเค Apa kabar? สบายดีไหม and how are you? โอเค Apa kabar?
Yeah, from Italy, how are you? Um, I'm fine. It's so happy. ดังนั้นวิดีโอสวนสัตว์จะมาเมื่อไหร่ วิดีโอสวนสัตว์น่าจะ อี พี ที่ ห้า น่าจะห้าประมาณห้า ตอนนี้ อี พี สองไปแล้ว อี พี สามน่าจะเป็นอ่ะ ไม่ไม่ดำน้ำก็เป็นวัดล่อง ไม่ใช่ เป็นวัดอรุณ แล้วก็สี่ก็น่าจะเป็นดำน้ำ ห้าก็น่าจะสวนสัตว์ วันนี้ไลฟ์ถึงกี่โมงครับ ถึงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปดูหนังละ พรุ่งนี้วันเสาร์หยุดเรียนเปล่าฮะ หยุดเรียนครับผม แต่ว่ามีถ่ายรายการที่สนามมวยลุมพินีครับ Hola fans. Hello from Peru. Hi baby team. Hope you feeling better now. Better now. Better. อ๋อ better now ตอนนี้ สวัสดีครับมีสวัสดีครับ คิดถึง คิดถึงเหมือนกันครับมี ไม่ได้เจอกันนานมาก ถ้าจะเจอกันอีกก็ โอ้ ที่งานเลยครับ สบายดีไหมครับมี ไว้เจอกันครับ แต่ว่าฝากติดตาม YouTube ด้วย เพราะว่าพี่ได้เจอผมใน YouTube แทนไง <laughs> Are you having a new series พี่ Um, new series boxing New series boxing จับปะ New series boxing Two year or next year เห็นชัดมาก ห้าห้า เคปแบ็กคุณเห็นอะไรชัดหืมคุณเห็นอะไรชัดมาก Te amo. Hola fans. Aku sayang kamu. Aku sayang kamu. Apa kabar? Hola. Hello my love boy, how are you? I'm fine, mom Kemisil, and you? สปอยอยากดูแล้วครับ สปอยหมายถึงว่ารายการ YouTube หรือว่าเป็นซีรีส์ครับผม <laughs> ซีรีส์ที่ผมรู้นิดเดียวเองครับ แต่ถ้าอ่ารายการ YouTube Vlog ผมก็รู้นิดนึงครับผม Te amo team. Kiss kiss kiss. What time is it there? Um Twenty two half twenty two half P peace Ciao aku sayang kamu Ciao Ciao aku sayang kamu My Latin people โอเค 괜찮아 เต็งเน่งเน่งเต็งเน่งเน่ง Baby team can you say aku kangen Indonesia fans Aku kangen Indonesia fans Hi team Hi how are you I'm fine so happy นานมากลูกอ่ะเจอล่าสุด first first อี พี อ่ะหน่อยมากคิดถึงสุดๆเจอล่าสุด first อี พี อ๋อ first อี พี คิดถึงสุดๆเหมือนกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอ่าผมก็จะปล่อยคลิป vlog ลง YouTube ก็จะมี มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เทปหนึ่งเทปสองก็อาจจะยังไม่ดีครับผมเพราะว่าผมฝึกทำครั้งแรกครับ แต่สามสี่ห้าอาจจะดีขึ้นครับผม Hey ที ที แล้วพรุ่งนี้ควรจะตื่นเช้าไหม พรุ่งนี้ฉันตื่นสายได้ ตื่นเก้าโมงสิบโมง พรุ่งนี้ฉันตื่นประมาณสิบโมงแล้วก็กินข้าว แล้วพรุ่งนี้ฉันก็จะแกะกล่องเก้าอี้ใหม่ New tomorrow um new new chair เก้าอี้สุขภาพ new chair healthy I miss you my love miss you my love Good night my love bye bye good night um fans ten minutes I watching series Netflix or Hotstar Ti amo I'm wake sayang saya yak Funny you proud pronoun my name lies well done Setina What you eat today um orange milk ขนมปังเลยขนมปังโอโอเค Hey baby boy, I love you from Mexico. จุ๊บจุ๊บ Hi team, is there any Thailand food skating? ฉันฉัน Papaya ปักปัก Do this again please, you look so cute. Hello T. Hola Brazil. รูปจากด้านหลังที่คุณเพิ่งถาม ถึงเห็นชัดไหม ไม่น่าชัด แต่ว่าคุณอยากดูใกล้ๆเหรอฉันให้ดูใกล้ๆ My back picture อืมสลับกล้องอืมสลับกล้องหน่อยนี่ โอเคอืม picture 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 โอเค โอเคอ๋อ um how are you? I'm fine, so happy. My mother said you to say oh my god. Can you see see more? Aku kangen Indonesia fans. ฉันคิดถึงแฟนๆอินโดนีเซียอ๋อ Aku cinta kamu and aku kangen kangen Indonesia fans. ฉันคิดถึงแฟนๆอินโดนีเซีย โอเคอืม Tatchanon Team Official Lina Aku kangen Indonesia fans and apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? Um Apa kabar? Thank you for repost my I G story. Labubu Labu Labubu ฝันดีนะ ฝันดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ You look so handsome, thank you. Which series are you going to watch? Um series Netflix and Prime Video. No, no, Prime, um, Hotstar. My name Buffy and movie movie Netflix.
Amo mucho Team Love Time I like your sound sound Thank you เก้าอี้ใหม่ Yes Get back เก้าอี้ใหม่ พรุ่งนี้ฉันรีวิวเก้าอี้ กรุณาโพสท่าถ่ายรูปทีม โอเค E E L A I N Y Three two one นะอ่าโอเค You so handsome พี่ทีม Thank you so much. It's been a pleasure to greet you. I'm going to work this thing. Okay, mom came in sale fighting. How are you? I'm fine. So happy and so tired. I love you, Argentina. Love you. สวยอะไรอย่างนี้ Oh my god, you speak Thai so cute. สวยอะไรอย่างนี้แปลว่า beautiful. Rest well team. Good night. Bye bye. Good night. Can you say Mahal kita? Mahal kita kita. Thank you for men Thank you for men mentioning me in your baby boy. What series are you watching? Tomorrow I'm watching Queen of Tears. Um, today I watching uh, movie Netflix and series Hotstar. Hola fans. Sayang. Hi. สอง อี พี ตอนแรกก็ถ่ายทำได้ดีมาก เราติดตามตอนต่อไปเช่นกัน โอเค cap back มามิ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ฉันยังไลฟ์ Oh my god, you no understand E E L A I N Y. I'm sorry. Thank you for mentioning me in your story, baby boy. อ่าปกติคุณทานอะทานอะไรเป็นอาหารเช้าอืมถ้าฉันไปมหาลัย ฉันจะกินข้าวมันไก่กับแตงโมแล้วก็นม แต่ถ้าอยู่ที่บ้านช่วงเช้าจะกินส้มตำกับหมูปิ้งหรือเกี๊ยวหรือก๋วยเตี๋ยวหรือปลาทอด Brazil love team so cute thank you Sadu Dojo oh my god Sayang sayang Awake means ฉันรักคุณ in Malaysia อ่ะ วะ So happy can you see you today Oh hello Apple คุณน่ารัก Hello พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ Mahal kita is I love you in the Philippines อ๋อโอเค Mahal kita and I love you in Philippines Mahal kita ฉันรักคุณมาก ทีมสวยมาก Thank you น่ารักที่สุด Oh you speak Thai Nadia Hola Hello B L Comfort um two minutes โอเคแฟนๆผมกำผมได้กำลังใจจากพี่ในเม้นต์นั้นที่ผมพัฒนาตัวเองครับ ขอบคุณมากครับพี่ โอเค สู้ต่อไปครับน้อง เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ ในโอกาสหน้า ห้ามยอมแพ้ ถ้าพี่ยังไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าพี่ยอมแพ้น้องก็ห้ามยอม Miss you be our comfort no see long time จุ๊บจุ๊บ I will always love you ครับ love you Hey my angel everything okay love you Hey love you from Brazil love you Brazil จ้า พี่สูงหนักเท่าไหร่คะหึพี่สูงหนักเท่าไหร่คะเอ่อ สูง สูงสอง สองร้อยครับ หนักเก้าสิบ สูงสองร้อยหนักเก้าสิบบราซิลรักคุณนะทีม same same แฟนๆบราซิล I love you and miss you yeah โอเคแฟนๆบ๊ายบาย See you tomorrow. Bye bye. Good night. Sweet dream. จุ๊บจุ๊บ Bye bye. See you tomorrow. I watching series Netflix. No series Netflix series Hotstar and Prime Video. Bye bye. จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ Bye bye. Take care team. Bye bye. See you. I miss you to all fan. See you and coming soon. New project boxing. Bye bye. จุ๊บจุ๊บ.